ใบตองตัดเอาอยู่บ้านเนาะ สิเฮ็ดหมกเห็ดเผาะ ช่วยตองค่อยเคยช่วยตองเลย ห้างมันละเอาไว้อันน่ะเฮ็ดหมกเนาะห้างมันก็เอาเมียนไว้เลย ก็สิช่วยแบบนี้ อันนี้ใบตอง อันนี้ห้างมันเฮากะ เฮ็ดหมกได้เนาะ เอาไปล้าง ช่วยใบตองเนาะค่อยช่วยเป็น ห้างตอง ห้างตองแบบนี้ ช่วยตองเป็นแบบ โอเคแล้ว มา มื้อนี้ Maekeo สิมาเฮ็ดอ่าหมกเห็ดเผาะเนาะเห็ดเผาะนี้นึ่งมาเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาผ่าก่อนเนาะผ่าแล้วบัดนี้ตัวนี้แม่นตำหัวสิไข่ผักบัว แล้วก็ ผักอานาเทียมบ่ ใส่เนาะตัวนี้ ห่อห่อห่อมหั่นแหละแล้วเราก็เอาอานาซีนซีนมุนนี่ใส่เนาะเอาซีนมุนนี่ใส่นำเลย อันนี้ก็ข้าวเบื่อเนาะอันนี้ข้าวเบื่อตำเรียบร้อยแล้วข้าวเบื่อใส่นำข้าวเซตำเรียบร้อย แล้วก็อันนี้อ่าผง ผงอ่าขนอเนาะ อันนี้เกลือเกลือใส่น้อยนึง อันนี้น้ำปลาน้ำปลาก็ใส่น้อยนึงเนาะ ถ้ามักจางมักเค็มก็เฮ็ดเอาเนาะ แล้วเราก็สิมักคน คนให้มันเข้ากันเนาะหมกหมกเห็ดเผาะใส่ใส่หมูเนาะ Maekeo ซื้อแกมหมูมาใส่เราก็สิคนให้มันเข้ากัน เข้ากัน คนแล้วแล้วเราก็เอาผักอีตูมาใส่เนาะใส่แต่ผักอีตู ใส่ผักอีตูแล้วเราก็มาคน ให้มันเข้ากัน หมกเห็ดเผาะใส่ซีนหมูเนาะ เลย มาห่อกันเลยบัดนี้นะ เราก็สิเฮ็ดพอดีหมกกินนี่เนาะ เห็ดเผาะใส่ อืม หมดก่อนแล้วก็จะแล้วแล้วเราก็สิไปนึ่งเนาะ ได้พอดีจากหมกนี่ สามหมก หกหมก เจ็ดหมก แปดหมกเนาะ เออจะไปนึ่งมัน เอ้ นึ่งไปเดียวก็ได้กินเนาะถ้าเบิ่งตอนต่อไป โอ้ เดี๋ยวสุกแล้วนึ่งสุกแล้วมาเบิ่งเนาะ
อืม
มาซีมเบิ่งเด้อ โอ้ มีน้ำแล้วแปลว่าสุกแล้วไหมเท่า
อืม
มันจะแซ่บเด้นี่ เดี๋ยวเห็ดเห็ดเผาะนี่เขาก็สิอันนี้มันก็สิเข้าเนื้อเข้านั่งเลยเนาะ
อืม
ซีมก่อน อืม
แซ่บนี่
ครับ อืม เอาผ้าครึ่งเด้
อืม
แล้วก็ใส่กับซีนหมูใส่กับอันผักอีตูเนาะ
อืม
มะเผ็ดกระตำใส่กับอันนี้ละแซ่บไหมครับ
อืม
พอดีสุก อืม อืมครับ
แซ่บเนาะ
ผู้ใหญ่บ่เคยเฮ็ดกินลองไปเฮ็ดลองเบิ่งเนาะต้องได้ผ่าครึ่งก่อนมันจังเข้าเนื้อเข้านั่งดีเนาะ
อืม
อืม อืม ครับ อืมครับ